ในที่สุดโค้ชก็ตาสว่างหลังกล่าวบางสิ่งบางอย่างถึงพรพรรณในเกมการแข่งขัน ด้านพรพรรณออกมาเปิดใจหมดเปลือกหลังจบเกมที่เจ้าตัวคว้ารางวัล MVP มาครอง ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเริ่มลงหลักลงรอยกันแล้วนะครับสำหรับ ไอ บี เค ทีมต้นสังกัดของชมพู่พรพรรณหลังจากที่ไม่สามารถเอาชนะใครมาได้เลยถึง สาม เกมติดนะครับถ้าว่าตอนนี้เนี่ยชนะมา สอง เกมติดแล้ว และที่สำคัญนะครับในแมตช์ล่าสุดในเกมการแข่งขัน ระหว่างทีม ไอ บี เค อันโตสทีมของชมพู่พรพรรณพบกับกวางจูเปปเปอร์แบงค์ที่ ไอ บี เค สามารถเอาชนะมาได้ และสาวชมพู่ของเรานะครับก็ได้รับรางวัล MVP อีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวมีการเปิดใจในบทสัมภาษณ์หลังจบเกมด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเฮดโค้ชของทีมเองก็ยังได้มีการพูดถึงชมพู่ด้วยนะครับ หลังจบเกมที่ ไอ บี เค ชนะ และชมพู่คว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าไป ซึ่งชมพู่เธอจะเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรบ้าง และด้านโค้ชผู้ฝึกสอนเองกล่าวอะไรบ้างถึงชมพู่พรพรรณในระหว่างเกมการแข่งขันมาฟังกันได้เลยครับ สรุปการแข่งขันนะครับเป็น ไอ บี เค อันโตสทีมของชมพู่พรพรรณรวมพลังกันเอาชนะกวางจูเปปเปอร์แบงค์ไปที่ สามต่อหนึ่ง เซตครับ ส่งผลให้อันดับขยับขึ้นมาจากที่ หก เป็นที่ ห้า สะสมไปแล้วทั้งหมด ห้า แต้มครับ โดยในเกมนี้นะครับชมพู่พรพรรณคว้ารางวัล MVP ไปครอง ซึ่งนับเป็นผู้เล่นโควต้าเอเชียที่ได้ MVP เป็นคนที่ สาม ด้วยนะครับ ต่อจากเมกาวาตีและมดวิภาวีสีทอง โดยชมพู่นะครับได้กล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้ชัยชนะในแมตช์ที่ สอง นี้ ขอบคุณสตาฟและเพื่อนๆที่เล่นกันอย่างเต็มที่ แถมเจ้าตัวนะครับก็ยังได้โชว์ทักษะครบทั้งทำคะแนนเซตบอลเกมรับ โชว์บอลสองได้หนึ่งแต้มบล็อกสองแต้มรวมสามแต้ม กรรมการจึงมอบรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า MVP ประจำแมตช์ไปอย่างไร้ข้อกังขาเลยนะครับ ซึ่งหลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับ ชมพู่ได้รับเกียรติให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ หลังเจ้าตัวคว้ารางวัล MVP หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าไปครอง ซึ่งชมพู่นะครับเธอได้กล่าวให้สัมภาษณ์ไว้ว่าไทยกับเกาหลีก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างมากเลยทีเดียว ในเรื่องของการจัดการแข่งขันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ รู้สึกว่าประทับใจและก็ชอบมาก ก็ต้องขอบคุณโค้ชด้วย เป็นธรรมดาที่เขาจะเข้มงวด เพราะเขาเป็นโค้ชและเคยเป็นตัวเซตด้วย ต้องขอบคุณเขาด้วย บางทีเขาก็ดุเป็นการเตือนสติก็ค่อนข้างดี ไม่ได้คิดอะไร ขอบคุณแฟนคลับทุกคนทั้งที่ไทยและที่เกาหลีที่มาเชียร์ที่สนาม ขอบคุณที่เชียร์ทีม ไอ บี เค ของเราแล้วก็จะสู้ต่อไป ซึ่งตอนท้ายคลิปบทสัมภาษณ์นะครับ มีโมเมนต์ประทับใจจากผู้บรรยายพูดกับชมพู่เป็นภาษาไทยด้วยว่าพรพรรณสู้ๆนะ มาที่ด้านโค้ชคิมโฮซุนนะครับ หลังจบเกมก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ โดยบอกไว้ว่าในเซตแรกผมคิดว่าผู้เล่นกดดันที่จะเอาชนะทีมตรงข้าม ก็คิดว่าเกมหลวมและเสื่องซึมสำหรับทั้งสองทีม เขารู้สึกเสียใจมาก ผู้เล่นจะต้องไว้วางใจซึ่งกันและกัน สิ่งใดใช้ไม่ได้ก็จะต้องมีการสื่อสาร ผู้เล่นจะต้องมุ่งมั่นให้ความสนใจไปที่ลูกบอลแต่ละลูกและทำให้ดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่ทีมเราต้องทำในตอนนี้ ซึ่งโค้ชก็ยังได้พูดถึงพรพรรณด้วยนะครับ หลังที่เจ้าตัวได้รับรางวัล MVP ไป โดยได้บอกไว้ว่าหลังจากเซตแรกที่ได้คุยกับพรพรรณผมบอกให้เขาเล่นในแบบที่ถนัด เมื่อเขาพยายามจับคู่มันก็มีข้อได้เปรียบออกมา เขาตัดสินใจที่จะหามันอย่างกล้าหาญ หลังจากในเซตที่สองจังหวะการเซตก็เร็วขึ้น และเกมก็เริ่มผ่อนคลาย เรายังต้องใช้การโจมตีที่รวดเร็ว และการโจมตีแบบเคลื่อนที่ ซึ่งพรพรรณก็ทำมันออกมาได้ดี และนี่ครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชฮิมโฮซุน หลังจากเกมการแข่งขัน ถือว่าเป็นแมตช์ที่เรียกความมั่นใจได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ไอ บี เค อันโตสหลังจากที่เอาชนะมาได้สองนัดติด ยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจชมพู่และเพื่อนร่วมทีมในเกมการแข่งขันครั้งถัดไปด้วยนะครับ